สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจี๊ยบ Tarot in Berlin นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆของชาวราศีเมถุนหรือลัคนาเมถุนในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ควบคู่สองเดือนเลยนะคะ การทำนายอาจจะสลับกันได้นะระหว่างคุณแล้วก็คนรักตามสถานการณ์ของไพ่ ก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับทุกคนเสมอไปเพราะว่าเป็นภาพลักษณ์โดยรวมนะคะก็จะมีทั้งคนโสดที่มีคนคุยแล้วคนเป็นคู่เป็นครอบครัวกรณีพิเศษสำหรับมือที่สามว่าความรักในช่วงนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ เราก็มาดูเพื่อความบันเทิงสนุกสนานแล้วก็เป็นไกด์ไลน์เท่านั้นแต่อย่าได้คิดมากอันนี้เราก็มาดูกันซิว่าความรักของคุณในช่วงนี้สองเดือนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราก็มาดูภาพไพ่พร้อมๆกันเลยไพ่ใบแรกของคุณได้ The Star Temperance เก้าดาบห้าถ้วย Magician สองไม้เท้าอัศวินถือไม้เท้า The Sun เจ็ดไม้เท้าแล้วก็ไพ่สรุปของคุณได้ The Moon นะคะ มองว่าภาพลักษณ์โดยรวมความรักของคุณก็มีทั้งทุกข์และก็สุขปะปนกันไปนะคะ ภาพลักษณ์โดยรวมส่วนใหญ่นะลักษณะเหมือนกับว่าคุณมีความหวังเกี่ยวกับความรักเข้ามานะต่างคนต่างก็เป็นกำลังใจให้กันสำหรับบางคนที่ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ บางคนเคยอกหักผิดหวัง หรือว่าความรักอาจจะพังไม่เป็นท่าแต่ต่อไปเนี่ยบอกได้เลยว่าจะมีสิ่งดีๆหรือว่าสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะขอให้คุณเปิดใจได้เลยเพราะว่าบางคนอาจจะยังจมปักอยู่กับความรักหรือว่าเกี่ยวกับอดีตอยู่ก็ได้ยังไม่กล้าเปิดใจยังกินไม่ได้นอนไม่หลับหรือว่ายังมีความทุกข์มีความเครียดมีความกังวลใจ แต่ยังไงขอให้คุณเปิดใจได้เลยนะคะจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะคนเรามีทุกข์ก็ต้องมีสุขมีความเป็นไปได้นะคะ ยังไงก็เปิดใจได้เลย อย่าคิดมากอย่ากังวลใจอะไรที่ผ่านมาแล้วก็ปล่อยผ่านไปเริ่มต้นใหม่จะดีกว่านะคะเพราะว่าคุณได้ไพ่ The Sun นะคะ แล้วก็ได้ The Star แล้วก็ Temperance ความรักของคุณในหลายๆคนจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาจะมีอนาคตที่สดใสเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้นะ จะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็บอกได้เลยว่าความรักระหว่างคุณและคนรักจะมีจุดมุ่งหมายเดียวกันนั่นก็คืออนาคตที่ชัดเจนแล้วก็มีความสดใส ส่วนคนโสดที่ยังไม่เจอใครพ่อม่ายแม่ม่ายในเดือนนี้ มีเข้ามาคนธาตุไฟค่อนข้างเด่นนะคะไฟเมษสิงห์ธนู จะเจอกันทางด้านโลกออนไลน์หรือไม่ก็ผู้หลักผู้ใหญ่หรือไม่ก็คนรอบข้างติดต่อให้นะคะ อาจจะเป็นคนทางไกลก็มีความเป็นไปได้สูง แต่ในช่วงนี้มีโอกาสแน่นอนนะคะ บางคนถ้าเคยคุยกันอยู่ ถ้าไม่มีปัญหาอะไร จะสามารถเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี จะมีการยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน หรือไม่ก็บางคนถึงขั้นกับแต่งงานมั่นหมายเกิดขึ้น ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ไปสู่ขอเจรจาก็มีความเป็นไปได้นะคะ ส่วนคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวในช่วงนี้แฮปปี้มีความสุขมีความสดใส มีจิตใจที่เบิกบานนะคะ แล้วก็ถือว่าอนาคตค่อนข้างยอดเยี่ยมนะ เกี่ยวกับคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรที่ห่างไกลกัน หรือว่ามีปัญหาก่อนหน้านั้น มีเรื่องไม่เข้าใจกันก็จะกลับมาคืนดีกัน จะกลับมาสานสัมพันธ์กันใหม่อีกครั้งนะคะ เพราะว่าลักษณะภาพไพ่ถ้าไม่คุณก็คนรัก ยังรักกันอยู่นะ ยังมีจิตใจที่ผูกพันนะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะใช้ความพยายามที่จะทำทุกอย่างเพื่อจะเอาชนะใจคุณให้ได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ แต่เนี้ยเราไปดูซิเจาะลึกเจาะลึกไปเลยว่าคนโสดที่มีคนคุย คนเป็นคู่เป็นครอบครัวแล้วก็มือที่สามความรักในช่วงเนี้ยจะแฮปปี้อยู่ดีมีความสุขไหม เราก็ไปดูกันซิ ตัวตนของคนโสดสี่เหรียญนะคะ คนโสดที่มีคนคุย คุณดูนิ่งๆนะ ลักษณะเหมือนกับว่าคุณนิ่งๆเงียบๆอ่ะ เก็บความรู้สึกนะคะ ไม่ค่อยเปิดเผยความในใจนะ แล้วก็ คนรักของคุณเขาก็อ่านใจคุณยากนะคะ เป็นคนที่อ่านใจยากนะ รู้สึกยังไงก็ไม่มีใครรู้นะคะ ลักษณะคุณดูเงียบๆ ส่วนตัวตนของ คนรักคุณน่ะ เขาก็รักคุณเอาใจใส่คุณแล้วก็มีความรู้สึกที่ดีให้คุณนะคะ เอาอกเอาใจคุณทุกอย่างเลยนะ เพราะว่าได้หกถ้วยนะคะ หรือบางคนอาจจะมีรักต่างวัยก็ได้ ก็มีความเป็นไปได้นะ แต่ยังไงคนรักของคุณนะเอาใจใส่คุณเต็มที่นะคะ แต่คุณมากกว่าดูนิ่งๆนะคะ ลักษณะเหมือนกับว่าเฉยชาเย็นชาใส่เขาอะ ส่วนความคิดความรู้สึกของคุณ มีความเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีคนหลายคนเข้ามาสนใจ เพราะว่าเจ็ดถ้วยอะคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ ดูดีนะคะ มีคนสนใจคุณเยอะ แต่คุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างเลือกมากนะคะ ลักษณะ ถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามามากมายก็จริง แต่คุณน่ะ ก็ค่อนข้างเลือกอยู่นะ แต่เนี้ย มีความเป็นไปได้ว่าคุณน่ะมีคนเข้ามามากหน้าหลายตา ความคิดความรู้สึกของคนรักคุณเขาก็เลยเสียใจ แล้วก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่ามีเรื่องขัดแย้งกันแล้วหองระแหงหวาดระแวงไม่ไว้ใจนะคะ เขาอาจจะไม่ไว้ใจคุณก็ได้ ที่มีคนมาสนใจคุณเยอะ และคุณก็นิ่งเงียบใส่เขาอ่ะ เขาก็เลยไม่รู้สึกว่า เขาก็เลยไม่รู้ว่าคุณน่ะรู้สึกยังไงกับเขานะคะ ส่วนด้านความสัมพันธ์มองว่าคุณน่ะ รักเขานะ แล้วก็วางแผนในอนาคตเอาไว้แล้วก็ได้ แต่เพียงแค่ว่าคุณน่ะไม่พูดออกมาหรือไม่ก็ไม่แสดงออกมานะคะ เพราะคุณนะเป็นคนมองการไกล แล้วก็ใช้ความคิดมีการวางแผนเอาไว้นะคะ เกี่ยวกับอนาคตค่อนข้างดีนะคะ ส่วนด้านความสัมพันธ์มองว่าคนรักคุณน่ะเขารักคุณมากมายรักจนหมดใจ และเขาก็คิดว่าคุณน่ะเป็นคู่แท้ในชีวิตของเขาเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าได้ไพ่สองถ้วยเกี่ยวกับคู่แท้นะ แสดงว่าคนที่คุณคุยอยู่หรือว่าคบอยู่เนี่ย เขาคือคู่แท้ของคุณนะ ยังไงก็ตัดสินใจเลือกได้เลยนะคะ แนวโน้มโดยรวมของคนคุยคุยกันอยู่นะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีคนหลายคนเข้ามาคุยด้วยก็ตามนะ แต่คุณก็เป็นคนที่ใช้ความคิดอยู่นะคะ คุณคุณใช้ความคิดพิจารณาอยู่นะว่าจะเลือกใครนะคะ แต่สุดท้ายแล้วคุณก็เลือกเขาคนนี้นะคะ เลือกคนที่คุณคุยอยู่ในขณะเนี้ย อาจจะเป็นรักต่างวัยหรือว่าคนรักเก่า คนเก่าๆก็ได้ หรือไม่ก็เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนก็ได้นะคะ แต่เขาเอาใจใส่คุณเป็นอย่างดีนะ แล้วก็มีความรักให้คุณอย่างแท้จริงนะคะ แต่เนี้ยมาดูซิคนเป็นคู่เป็นครอบครัวล่ะ ความรักในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตัวตนของคุณลักษณะเหมือนกับว่าคุณน่ะ ในช่วงนี้ไม่มีกระจิตกระใจอยู่กับเนื้อกับตัวเลยนะ นั่งเหม่อลอยใจลอย ไม่รู้ไม่รู้ว่าลอย ไม่รู้ว่ารอคอยใครหรือว่าใจลอยไปถึงไหนนะคะ คิดถึงใครอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่เรื่องเงินก็เรื่องบุคคลที่สามนะ เพราะว่ามีสามเหรียญนะเกี่ยวกับการเงินการทองหรือไม่ก็บุคคลที่สามนะคะ แต่ลักษณะเหมือนกับว่าคุณน่ะใจลอยนะ ไม่ค่อยมีกระจิตกระใจจะทำอะไรในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องเดือดร้อนเพราะคนอื่นก็ได้นะ ให้ระวังให้ดีๆด้วยนะคะ จะมีปัญหาเกิดขึ้นเพราะบุคคลอื่น ส่วนตัวตนของคู่คุณ เขาอาจจะหึงหวงคุณอยู่ก็ได้ หรือเขาอาจจะรับรู้ได้ว่ามีใครหลายคนเข้ามาในชีวิตของคุณ ก็เลยกลายเป็นปัญหาทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกัน มีการแตกหักหรือไม่ก็เกี่ยวกับคำพูดอารมณ์และก็ความรู้สึกนะคะ เพราะว่าในขณะนี้คู่ของคุณเขาไม่พอใจคุณอยู่นะ และเขาก็รู้ด้วยนะคะว่าคุณคิดถึงใครอยู่นะคะ เขาอาจจะเสียใจหรือว่าไม่พอใจคุณอยู่ก็ได้ ให้ระวังเกี่ยวกับคำพูดด้วย อาจจะทำให้คู่ของคุณเสียใจและอาจจะเสียความรู้สึกก็ได้นะคะ ส่วนด้านความคิดความรู้สึกของคุณน่ะ มองว่าคุณน่ะเบื่อหน่ายคู่ของคุณนะ ถึงแม้ว่าเขาจะเอาใจคุณยังไง เขาพยายามเอาใจใส่คุณดูแลคุณยังไง คุณก็ไม่พอใจเขา แล้วก็เหมือนกับว่าเบื่อหน่ายเขา ลักษณะเหมือนกับว่าเขาอะทำให้คุณรำคาญใจนะคะ คุณในช่วงเนี้ยค่อนข้างคิดมากแล้วก็หงุดหงิดใจนะ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ เป็นเพราะว่าคุณมีคนอื่นหรือเปล่า เพราะว่าเป็นเจ้าชะตามากกว่าที่มีบุคคลที่สามเข้ามานะคะ ไม่ใช่คู่ของคุณนะ แต่คุณนะกลับเบื่อหน่ายคู่ของคุณมากกว่านะคะ ลักษณะเหมือนกับว่าเขาเข้ามาทำให้คุณรำคาญใจนะคะ ไม่อยากให้เขาเข้ามาใกล้อ่ะ คุณอยากอยู่คนเดียวแบบเงียบๆมากกว่า ส่วนด้านความคิดความรู้สึกของคู่คุณเขาก็เสียใจนะ แต่เขาก็ปล่อยวางแล้วก็ปลงๆยอมรับทำใจเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นได้นะคะ เพราะว่าเขาได้ไพ่พระ ลักษณะเหมือนกับว่าเขาพยายามทำใจอยู่นะ อะไรจะเกิดก็ปล่อยให้เกิดนะคะ ส่วนด้านความสัมพันธ์มองว่าคุณกลับมารักคู่รักครอบครัวคุณเหมือนเดิมนะคะ กลับมาเริ่มต้นใหม่ เพราะว่าไพ่ของคู่คุณก็ได้สิบถ้วยของคุณก็ได้สิบเหรียญ แสดงว่าความรักถึงแม้ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไป มีจิตใจที่โลเล แต่สุดท้ายแล้วก็กลับมาหาคู่และครอบครัวเหมือนเดิมนะคะ กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ เพราะยังไงก็ไม่มีใครดีไปกว่าคู่หรือว่าคนในครอบครัวนะคะ คุณก็รู้ดีนะ เพราะว่าคนที่เขารักคุณอย่างแท้จริงก็คือคู่ของคุณนะคะ ไม่ใช่คนอื่น ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็ขอให้พูดคุยแล้วก็ปรับความเข้าใจกันนะคะ อันนี้เราก็ไปดูซิสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรักที่ไม่ชัดเจน หรือว่ามือที่สามหลักความรักในช่วงเนี้ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตัวตนของแฟนคุณมองว่าเขากำลังยุ่งยุ่งอยู่นะ ลักษณะเหมือนกับว่าเขายุ่งงานอยู่นะคะ แล้วก็ไม่ได้ติดต่อเขา คุณอาจจะไม่ได้ติดต่อเขาหรือว่าติดต่อไปเขาอาจจะไม่มีเวลาให้คุณก็ได้ คล้ายๆว่าเขามีคนที่สามอยู่นะคะ มีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง เขาอาจจะอยู่กับพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือว่าคนในครอบครัวเขา ส่วนตัวตนของมือที่สามบอกได้เลยว่าคุณก็สองจิตสองใจลังเลใจไม่แน่ใจ แล้วก็ไพ่ใบนี้มองว่าคุณน่ะติดต่อเขาไปแต่ติดต่อไม่ได้ เขาอาจจะยุ่งงานอยู่ แล้วก็มองว่าเขาอาจจะยังไม่ต้องการติดต่อคุณนะคะ คุณก็เลยเหมือนกับว่าสองจิตสองใจไม่รู้จะเอายังไงดีนะคะ ตัดสินใจไม่ถูก ส่วนความคิดความรู้สึกของคนรักคุณหรือแฟนของคุณน่ะ มองว่าเขามีพันธะอยู่แล้วนะ มีเรื่องกฎหมายด้วยนะคะ แล้วก็มีลูกมีเต้าด้วยที่ต้องเลี้ยงดูแลนะคะ ส่งเสียดูแล เขาก็เลยไม่มีเวลาให้คุณ แล้วก็ไม่สนใจคุณนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะสนใจเขาจะติดต่อเขาไป แต่เหมือนกับว่าเขาอะไม่มีเวลาให้คุณน่ะ เขาวุ่นอยู่กับการงานนะคะ อาจจะติดต่อไปแต่เขาบอกไม่ว่างนะคะ แล้วก็ยังไม่มีเวลากลับมาหาคุณ ส่วนด้านความคิดความรู้สึกของคุณน่ะ คุณรู้ดีนะว่าเขามีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่พอใจเขายังไง แต่ยังไงคุณก็ทำอะไรไม่ได้ เลือกที่จะนิ่งเงียบเอาไว้นะคะ เก็บความรู้สึกเอาไว้ ถึงแม้ว่าคุณจะเสียใจไม่พอใจ แต่คุณไม่สามารถทำอะไรเขาได้ คุณก็เลยเลือกที่จะนิ่งเงียบเก็บความรู้สึกเอาไว้ในใจนะคะ ส่วนด้านความสัมพันธ์เขาอยู่ดีมีความสุขกับครอบครัวเขานะคะ เพราะว่าได้สิบเหรียญ แล้วก็อย่างที่บอกเขาอาจจะมีทะเบียนสมรสอยู่แล้วก็ได้นะคะ มีพันธะทางด้านกฎหมาย แล้วก็มีลูกมีเต้าด้วยกันนะคะ ความรักความสัมพันธ์ก็เลยไม่สามารถชัดเจน แล้วก็ไม่สามารถที่จะมีสถานะที่ดีให้กับคุณได้นะคะ คุณก็เลยอยู่กับความเสียใจ แต่สิ่งที่คุณทำได้ก็คือนิ่งเงียบเอาไว้นะคะ ส่วนด้านความสัมพันธ์บอกได้เลยว่าคุณน่ะสงสัยไม่ไว้ใจ หึงหวงหวาดระแวง และคุณอาจจะแอบสอดส่องเขาอยู่ก็ได้ในขณะนี้นะคะ ว่าเขาทำอะไรคิดถึงคุณไหม จะมาหาคุณหรือเปล่านะคะ แล้วเมื่อไหร่เขาจะว่างมาหาคุณหรือว่าติดต่อคุณนะคะ เมื่อไหร่เขาจะสนใจคุณสักที ในขณะเนี้ยมองว่าคุณก็ว้าวุ่นจิตใจนะ แล้วก็มีความสับสนทางด้านใจอยู่นะคะ เหมือนกับว่าจิตใจของคุณนะว้าวุ่นสับสน เพราะว่าไพ่ใบเนี้ยคุณกำลังส่องส่องเขาอยู่ก็ได้นะคะ แล้วก็ไม่ไว้ใจเขาในขณะนี้กลัวว่าเขาจะไม่มาหาคุณหรือว่ากลับไปหาคู่หาครอบครัวของเขานะคะ กลัวว่าเขาจะทิ้งคุณไปอ่ะ ไม่สนใจคุณเลยนะคะ เพราะว่าลักษณะเหมือนกับว่าคุณน่ะ มีเรื่องเสียใจ มีเรื่องกังวลใจ มีเรื่องน้อยใจ กลัวว่าเขาจะทิ้งคุณไปเลยนะคะ แต่ยังไงภาพลักษณ์โดยรวมแม่หมอมองว่า เขาให้เวลากับครอบครัวเขามากกว่านะ แต่สำหรับคุณเหมือนกับว่า นึกจะมาก็มา นึกจะไปก็ไปนะคะ โดยที่ไม่ได้ห่วงใยความรู้สึกของคุณหรือว่าไม่ได้ห่วงใยจิตใจของคุณนะคะ ว่าคุณจะรู้สึกยังไง แต่ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้คุณนะ ถ้าคุณรักเขาคุณก็ต้องรอเขาต่อไป แล้วก็ต้องอดทนอดกลั้น แล้วก็ต้องเข้มแข็งทั้งกายแล้วก็ใจไม่ว่าคุณจะรักเขาแค่ไหนยังไงก็ต้องกลับมารักตัวเองด้วยนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ